Spinning round and round and round and round like that.
กุ๊กกูแจก True Money 20 รางวัลนะรู้ยัง เล่นกิจกรรมง่ายๆ แค่ add LINE@ ของ Kukku Channel พิมพ์ @kukku แล้วลงทะเบียนรับคูปองสะสม point จากนั้นตามหา QR code ในคลิปวิดีโอในช่องของ Kukku Channel สแกนปั๊บรับ point ได้เลย สะสมให้ครบ 10 point ก็ลุ้นรับ True Money 50 บาท แจกเดือนละ 10 รางวัลเลยนะ กุ๊กกูอยากแจกมาสะสม point กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วก็อยู่กับแก๊งคนนี้คนนี้ทั้ง 10 ตัวนะคะ ในการตะลุยด่าน main stage ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะคะ ก็มาต่อกันที่ main stage ด่านที่ 268 ที่เป็นด่านสีแดงนะคะ กับ map ที่มีชื่อว่า Secret Arsenal นั่นเองนะคะ ไม่ต้องเอาเพื่อนไปแบบเก่งกล้า อี ผลที่แล้วก็เกือบแพ้ไปทิ้งแล้วนะคะ กับการ <laughs> ที่ พลาดพลันไม่ค่อยได้ดูนั่น อีกุ้งอ่ะกุ้งมาเกลียดกุ้ง เฮ้ย แล้วเราก็เอามาตะใส่ไป จะ คนนี้จะทำลายกุ้งได้ไหม กุ้งจะตายแล้วกุ้ง อ้าว ก็มีออกมาตัวใหม่ออกมาอีกเปล่าวะ กุ้งแกต้องตาย เอ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะอ๋อนี่มันด่านสีแดง มันก็เลยมีบอสสินะ บอสหน้าตาแปลกๆเนอะเดี๋ยวนะดูหน้าบอสดิ บอสใส่ตุ้มหูด้วยนะคะแล้วก็ ยิ้มทำไม <laughs> ยิ้มทำไมวะ บอสบ้าเลยอ้าวตายไปละ กำลังจะบอกว่าบอสเนี่ยควรจะไปดัดฟันได้แล้ว ฟันเหยินซะขนาดนี้ยังมามีหน้ามาโชว์ฟันเหยินอีก ไม่มีอะไรก็นั่งนินทา monster <laughs> เฮ้ย level up เลย ดีจังเลยเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกเหมือนขนนกมันจะหมด <laughs> เฮ้ยอยากได้ตัวสายฟ้า ฉันไม่เห็นจะเคยได้อะไรที่อยากได้เลยอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็แก๊งคนนี้คนนี้นะคะ ก็ผ่านด่านที่ 268 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านง่ายมากเลย รู้สึกแบบเบื่อเบื่อ เอาไว้หนหน้าจะไม่ค่อยใช้ของมากดีกว่าเนอะ จะได้ดูนานๆดีป่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กูกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เหมือนโฆษณาอะไรเนี่ย ใครรู้ตอบได้ ใครรู้แล้วตอบได้บ้าง <laughs> โอเค วันนี้ก็กูลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Line Rangers ซีซั่นที่ 4 วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย